หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ unbox Laser pointer ตัวใหม่ของเราไป วันนี้เราจะมาใช้งานจริงกันค่ะ เปิดซิงการใช้งานครั้งแรกของน้องในคลาสเรียนสร้างตัวตนสร้างรายได้ใน TikTok ของครูปลาตากลมกันไปเลยระหว่างที่ทีมงานคุณภาพของศูนย์
ในระหว่าง
Lifelong Learning มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์กำลังเตรียมสถานที่กัน เราก็มา set pointer กับโน้ตบุ๊กเพื่อเตรียมบรรยายกันค่ะ ก่อนหน้านี้เคยใช้ pointer มาหลายรุ่นแล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้มันว้าวมาก เพราะดีไซน์ของน้องเนี่ยถูกออกแบบมาให้บางเฉียบจับถนัดมือมากค่ะ และที่สำคัญตัวรับสัญญาณมี Type C ให้ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายมาก ไม่ต้องโหลดแอปใดๆ เพียงแค่เสียบตัวรับสัญญาณเข้าที่เครื่องก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆกันไปเลย เพราะถ้าแบตหมดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียบชาร์จแบตได้ค่ะสำหรับคลาสนี้อาจารย์ปลาใช้เวลาในการสอนไปเกือบ สี่ ชั่วโมง เอาจริง ๆ คือน้องเองก็ยังใช้งานได้ต่อนะคะ แต่เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครั้งต่อไป ใช้งานเสร็จเราก็มาเสียบชาร์จแบตเอาไว้ค่ะ ใครที่กำลังมองหา pointer คุณภาพเจ๋งๆ ดีไซน์เก๋ๆ ราคาเบาๆ เพื่อเตรียมไปนำเสนองานไปสอนหรือไปบรรยาย แนะนำตัวนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ